สวัสดีครับ วันนี้ผม มากินข้าวยามค่ำๆครับ งานบุญผะเหวดโอ้ย แม่น บุญผะเหวดแล้วครับ บุญผะเหวด บ้านค้อยางตลาดครับในอำเภอยางตลาดครับผม ครับผมประหยัดเงินประหยัดเงินครับ มากินข้าวอยู่ในงานบุญครับ นี่ในวัดบ้านค้อนะครับ วัดบ้านค้ออันนี้แถวโรงครัวครับ ในวัดบรรยากาศค่ำคืนครับผม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งครับแล้วกิน คุณอาครัวมัดไว้แกงมะขี้เหล็กกับซุปหน่อไม้ ครับกับเป็นซุปบักหมี่ครับ ครับซุปบักหมี่ไปครับ โอ้สุดยอดเลย ป้าเพิ่นกินมาเมื่อเตี๋ยวป้านี่ ข้าวปุ้นครับ เอาในข้าวเหนียว เนี่ยส้มกับปุ้น ข้าวปุ้นพอดีมันก็เว้นมากผมกินก๋วยเตี๋ยวเลยไหมบ่อยากข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นเนี่ยนี่ น้ำยาข้าวปุ้นมันตอนนี้ เลี้ยงแขกหลายแสดงว่าแขกคนมางานหลายอยู่นี่ ข้าวปุ้นน้ำยาลาวยังดีแล้วนี่ โอ้สุดยอดเลยคุณนะผัก อ๋อผักเกษตรครับ ผักตบชวาไหม เขาสิกินกันได้กันเนี่ย นั่งกินรถประหยัดเงินนะครับผมช่วงนี้ครับ ประหยัดเงินมากินในงานบุญดอก